อื้อหืออลังการงานสร้างเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ มาพ้อกับแม่มะลิครัวบ้านๆอีกเช่นเคยเนาะแม่เนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้ะ
ตามคำเรียกร้องเด้อผู้ใดถาเบิ่งกินปลาดิบ
ผู้ใดถามเมืองคลิปปลาดิบแม่กะ เนี่ยครับ เมืองเลยครับพี่น้อง
จัดให้แล้ว
จัดให้แล้ว อันนั้นอิหยังแม่
ฮะ
วาซาบิบ่
วาซาบิจ้ะ
จ้ะ ให้แม่บีบครับวาซาบิก่อน เนื้อปลาแซลมอนครับ แม่กะ หั่น ปลาแซลมอนซื้อมาจาก แมคโครเอาที่ ที่เขาเจ้าว่าสดน่ะนะ ที่ว่ากิน
กินดิบได้
กินดิบได้ถามพนักงานเขาเจ้าก็ได้
มันมีสองแบบ
มันมีสองแบบด้วยครับ ที่เขาเจ้าเพจสเต็กอีกแบบหนึ่ง อันนี้วาซาบิแม่ แม่ก็บีบลงก่อน
ซอสแม็กกี้ก็ใส่ได้ไหม
อันนั้นมันเป็น ซอสใส่ได้ใส่วาซาบิได้
แม็กกี้ใส่ได้ไหมล่ะ
จ้า
โอเค
อันนี้สลัดของแม่ เดี๋ยว
พอมาตี คนๆเลยนะ
จ้ะ
ก็ทำ
อืม ใส่หนักๆเลย มีน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่อยู่บ้าน บ่มีบ่เอาบ่มีเป็นหยังเอานี่ล่ะ อันนี้บ่แม่นโชยุบ่แม่
บ่ใส่กันเลยได้อพ่อบ่ใส่เนาะ
อันนี้มันมีโชยุอยู่แม่
เออมีแต่ก็บ่ได้ซื้อมาอันนี้ข้อยซื้อมาใส่โจ๊ก
เด้ อ่ะ แล้วเป็นหยังแม่ จัดไป
ก็สิใส่กันกับน้ำสลัดไปเลย
บัว
อืม พอมาตี
จัดเลยแม่
ตีเลยเนาะ
ตีเลย ต้องเห็นอันนี้อยู่นะแม่
บ่มีพอว่ามันมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดมีบ่ครับจ๊ะ
อืม
เดี๋ยว
จะบ่ตามเอา
ไปไหน จัดเลยแม่ อืม
นี่เด้
ของของเฮาก็เหลืออยู่นี่ว่าอันนั้นน่ะ ตอนนั้นมันอยู่ใส่แม่
อิหยัง
วาซาบิแม่ ที่มันอยู่ในซองไหมแม่
นี่เด้ก็ในซองนี่
แม่ในซองอีกซองนึงที่เขาซื้อปูอัดมาแม่ แม่เห็นบ่
อ๋อ โอ้ถิ่มไปแต่โดนแล้วพ่อ
หืม
กินไปแต่โดนแล้วกินไปแต่โดนแล้วพอถึงถิ่ม
ฮะบ่มี บ่มีแม่ก็ใส่นี่แล้วกันพี่น้อง
คือได้หลายเถอะวะพอ จึงกินแต่โดนๆบ่เบิดจักเทื่อ
อิหยัง
วาซาบิจ้ะ มันสิบ่เค็มบ่พอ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 มันสิเค็ม
โชยุนี่แหละ มันเป็นโชยุ อืมมาตีเลย
โอ๊ยนางบ่ถือใจพี่น้อง
ขึ้นคือกันละ อืม
สั่งกินก่อนกัน กินขึ้นน้ำจิ้มเฮาเลย กินกับ
เอาไม่อีกใส่อีกไหมแม่
จิ้มสลัด
บ่นี่ใส่อีก
โอ้ยบ่เออจัดนี่
มันก็คือโซยุนั่นล่ะ ผมมีใส่นี่
โอ้กูกินกับนี่คือแซ่บว่ะ
บ่ได้ ฮะแซ่บบ่
เออแซ่บเสย
เอาบัดนี้
แซ่บเสย
บ่ขึ้นให้เตะโลด
เอ๊ะแบบ
ตะเกียบมาแม่แม่
พอตะเกียบเลย
อืม
เอามือเลย
ตัดยาดอง
เอาบ่ถนัด
เอาขาเชือกกัน
ไปค่ะเชื่อกันพี่น้อง ขาเสื้อขาเสื้อนม
อืม อืม
อันนี้เพื่อบอกบอกพี่น้องอยู่บ่ ว่าสลัด
อืมว่าสลัดเนาะ อันนี้แม่ใส่
กะหล่ำปี
กะหล่ำ กะหล่ำดำ
เออง่ายๆกะหล่ำปีม่วง
กะหล่ำเขากำ ด้วย
ไปกินแบบไทยๆบ้านๆของข่อยเด้อ ขึ้นบ่ ขึ้นอยู่บ่ พี่น้อง
อืม บ่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แม่ ชิวๆ บ่ขึ้นเท่าไหร่
บ่ขึ้นเลย
ขึ้นบ่ บ่ขึ้นบ่
หวานหอมซื่อ นี่ข่อยบ่ใส่ผักก็ได้จัดเต็ม
หึ
เออ คุยว่าดีก็ได้
แม่ ขึ้นหน่อยโพดเว้ย
ใส่เกลือ
เดี๋ยวสิเอามาใส่นี่
เออใส่เลย
เอาอีกถ้วยหนึ่ง พวกแม่เสียหลายไปมันสิบ่ขึ้นหรอกเอา
เบิ่งเบิ่งข่อยสิจัดไว้พี่น้อง
เอามาอีกถ้วยหนึ่งแม่ เอาถ้วยมาถ้วยหนึ่งเร็ว อืมเตรียมการแล้วเนี่ย
เตรียมกันเด้อ
อ๋อ เป็นไก่ไหม เดี๋ยวสิผสมนั่น
เอออันนี้จะเวิร์กกว่า
นะ
อืมอันนี้บ่ขึ้นเลย นัวๆไปพุ่น
แต่ว่านี่ก็ขึ้นขึ้นสำหรับเบบี มันบ่ได้เกาหัวแม่เลยว่ามันบ่เกาหัวมันบ่แซ่บ มันต้องเกาหัววาซาบิเนาะแม่เนาะ
เขาบอกให้ใส่นี่
ขออภัยไปน้ำครับพี่น้อง แม่ลืมซื้อโชยุ ไม่รู้แม่
ที่แรกเขาว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ผม ผมก็อืมผมคิดว่า
ลืมนั่นลืมนี่อยู่น่าพอนะ
มีน้ำจิ้มอืมมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
เขาเลยว่าอ้าวสิไปกินกับหยังคือบ่เจ้าพี่ก็ถามเจ้าว่าพ่อจะไปกินกับหยังพ่อว่าวาซาบิพ่อว่า
อืม
ข้อยถามเจ้าอยู่ตอนอยู่แมคโคร
เพราะว่าแม่ <laughs> มีแต่ซอสนี่อันนี้ยี่ห้อนี้มันก็คือโชยุคือกันแต่ว่ามันจะเป็นโลโก้อีกโลโก้หนึ่งอืม
มันเป็นสองรส มันเป็นสองรส
เอาแม่เอานี่ใส่แล้วก็ตีเอาตีได้แม่
เออโอเค
อืมใส่นิดนึงเออประมาณน่ะตีอันนี้มันขึ้นบ่หลาย
เขียวเหนียว
อืมเชื่อครับอืม
แข็งกว่าบ่พอผักกรอบบ่
ขึ้นเยอะ อืมกรอบถึงบ่แม่เป็นไง
เฉยๆบ่เคยเลยพ่อ
ขึ้นเสือ อืม
บ่คือพ่อลองกินมันแต่ว่าแซ่บเฉยแซ่บ
อืมบ่ขึ้นบ่แม่
ใส่หน่อยพอบ่
มันเขียวเด้ออืม
เออคือแบบ
อืมขึ้นอยู่แม่
อืมตายแล้วแต่ว่ากินซ่า
อืมแต่ว่าขึ้นซ่าแม่ใส่นี่หวานโพด
อืมแล้วขอใส่เวลาจะเจ็บ
อืม
แพงอยู่อ่ะ
แป้งหยัง
กินแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็ซื้อไหมมันหวานอ่ะเพราะว่ามันหวานโอ้โหแล้วแต่มึงมึงรสชาติอะไรพอ
ยอด พี่บี้แม่นี่มันอยากได้เครื่องใหม่วะ
บ่ใส่ไม่ดอกบ่มีเงิน
เนาะ
อ่า ถือเลขก่อน
มันก็พังเร็วแต่ว่าเฮ้ย
อ่ะทำ
จอ แอล อี ดี นะโอ้เอาแม่ตัว
มา
มึง
ได้เต็ม
อือหือ กับ เป็นไงแม่
กินกับปลาบ่ขึ้น แต่ว่ากินกับผักขึ้น กินเลย
เออเชียดา
อืม
อาจำมันนะนะ โอ้ย ขีบขีบยากเว้ย อืมตัวคำยังไงมึงกันนะ <laughs> เกาหัวเหรอมันเนี่ยแสดงว่าแห้งถ้าเบิ่งเกาหัว
บ่จะกินกับปลาบ่ขึ้นเว้ยกินกับผักขึ้น
เนี่ย
อืมกินกับผักเลย
อืม
กินกับสลัดเลยเด้อว่ะจ้าบอกว่าจ้า อืม
ขึ้นคือกันเฮ้ย ขึ้นคือกันทีละ ขึ้นคือกัน อืม
บ่ไหวละเขาใส่กล่องผมได้บ่
อืม
ขั้นมาแล้ว พอพักนี้คือกรอบเนาะ
อืม
กินกับสลัดคือกรอบ
อืม
เพราะว่า
อืม เริ่มขึ้นแล้วแม่
เนาะ
เออ
จัดจัดเรื่องคนตัวเลย
ทำได้ อืมจ้า ขึ้นปะ
อืม
อืม
โอ้สุดยอด
ขึ้นแม่ขึ้น กินแบบ ฮะ
กินได้ไหมพ่อ
ถ้าเขาไปกินร้านอาหารเนาะ หรือสั่ง เอ่อ คือเขาเจ้า ขายหรือโอย โอยเคียหรือ นั่นเนาะ แพ็คนึง
เอ้า
สองร้อยกว่าบาท ไปซื้อแมคโครครับสดที่กันติดป้ายรับประกันพร้อม
ชี้ ชี้ลอยกลัวผลน่าสิ
อืม ถามพนักงานเขาก่อนเนาะเรากินดิบเลยบ่เนาะ แต่ว่าเขาเจ้าจะมีส่วนมาของสดของกินดิบนี่หรอกนะพวกนั้นนะเพราะมันเป็นพวก
อ่ะ
ที่แพงนะ
แต่ข่อยอยากกินอันนึงเป็นยังไงบ่ให้ข่อยกินจักเทื่อ
เออ
อันแดงๆคือเนื้องัว
ตัวอย่าง คือหน้าบ่
จักแต่ข่อยว่ามันแต่แซ่บเนาะเป็นยังไงเลยว่าบ่แซ่บดอก
จากทูน่าทูน่าสีแดง
มันก็บ่แพงนำกันเนี่ยมันก็บ่แพงกัน
ซ้ำกันนี่นะ
อืม
เขาก็ไปเฮ็ดอืม
กินดิบได้ปะ
อืมฮึ
ได้ไหม
ฮะ
เอามาก้อยอะบ่
น่าจะได้นะ
เอามาก้อยใส่บักนาวแบบบ้านเรา เนื้อมันเป็นตาแซ่บอะ เนาะ
เพราะอินโดมันยาวปลาคิดว่ามันจะขาวนะว่า เนื้อจะออกขาว
ลาบได้ปะลาบทูน่า
อืม
เนื้อแซ่บน้ำ
อืม เอา จัดไป อืมตุย สูตรของแม่อืม
โอ้สุดยอด
เฉยๆป่ะแม่
ซื่อๆซื่อๆเลยว่ะ
อืม
นี่หน่อยแล้วซื่อๆมันข่อยลองอันเก่า ลองมาเบิ่งข่อยลองเก่า พอเราไปอยู่ยโสเราสิกินได้กินปลาแซลมอน
โลตันเนี่ยฮะ อ๋อโลตันมีแต่สเต็กอุ้ย นี่ที่เขาเจ้าขายของสดกันนี่
มีไหม บ้านอ้วนนะ
อืม ถ้าเขาบอกไปแมคโคร
ไก่
แมคโครไม่บอก
มุกดาหาร
อืม ขี่มอไซค์ไปถึงบ่
ถึงอยู่พอไกล
เพราะว่า ไม่ยอมห่อใส่
จะไปบ้านเจ้าพุ่นละ
อืมฮะ
ก็บ่ฮอดบ่ซ้ำดอก ออกจากเรื่องไป
งั้นก็ไปเที่ยวร้อยเอ็ดเหรอ
เนาะจะไปซื้ออะไรเอ๊ะแกหอยจะสู้ก็ซื้อจะสู้ไม่อยากกินอยู่บ้าน
แม่ มม มันก็ขึ้นอยู่ได้แม่น้ำตา จะแตกนะ
แซ่บมันบ่ขึ้นปานใด มันบ่คือตอน แผ่นจอยมา อีพอตีใส่แล้วนะ
หวาน ฮะ
อีพอตีใส่น้ำกิน
อืม
เนาะ อิ่มเด้อมันหวานแซ่บหวานกล้วย
สุดยอดแม่
เบิดเลย
กินแบบสะใจเลย
กินแบบอิ่มเลยแทนข้าวอีก
อืม
ว่าเขาบ่ได้ติดเด้อนี่
ทำไง
นี่บ่ได้ตัว บ่ได้ตัวเด้อนี่พ่อเต็มเต็ม เบิ่งหน้าตาสิเขาเป็นนะ
ขึ้นมาแม่
อืม
ขึ้นอยู่ เดี๋ยวมันลอยขึ้น
เออ มันบ่ขึ้นที่แรกอะพี่น้อง
ต้องบริตีโซดาว่านั่งเขาจะบอกว่าลักตีโซดาด้วย
บ่ ข่อยตีบ่แตกว่าพ่อ แตกเบิ่งแล้วเนาะ
แต่ว่าข้างบ้านนี่ก็แซ่บ
แซ่บ แซ่บแล้วมันบ่ขึ้นมาแห้งได้เนาะแซ่บ ว่า
อืมค่อย
แต่ว่า กินกับปลาบ่ค่อยขึ้น แต่กินกับนี่ขึ้นดังแฮงเลย
นี่นี่คือขึ้นคือกันแม่
เลือกคำแรกขึ้นดัง
มึงนะ กูดังปึ้งเลยเฮ็ดแห้งบ่ เอา
แต่ปลามันบ่บ่ขึ้นมันบาน
แม่
มันแซ่บ
ก็ปลาห่อนั่นติล่ะลองมึงตัวมัน
เปื้อนบ่
อืม ตัวจะฟ้อง
ตัวมันดิพี่น้องตัวมัน
อืม
แซ่บเลย
อืมแม่
เลยจัด
จ้ะ
เลยจวน
เป็นไง ตัวครับ
คำสุดท้าย
เดี๋ยวกินสาใจครับพี่น้อง ปลาดิบเขาต้องซื้อมาเฮ็ดเอง ต้องสิอลังการ
ตอนสุดท้ายตัวหลายๆ คำสุดท้ายได้พอ
จ้ะ อืม อื้อหือ สุดยอดแม่ ขึ้นปะ
โอ้สนุกใจเว้ย
โอเคครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแม่มะลิ แม่มะลิ มื้อนี้มากินเดี๋ยวเข่งถอย เทิงรถยางหัว
อืมพี่น้อง
โอ้ยลำบากแค่
ก็ปากแห้ง
เนาะแต่ว่ารถก็เป็นใจอีหลี
อืม อืม
เนาะบ่เคยเสียหม่องไกลๆถึงจะเสียนะเห็นว่าอ้วน แบบว่า เขาตัดสินใจเปลี่ยนยางใหม่เลย ย้อนว่าเนาะ คือเฮาบ่นั่นเนาะ ทุกเทื่อเลยเห็นบ่ เพิ่นต้องเฮ็ดให้เราพยายามมาถึงร้านที่ซ่อมถึงหยังเนาะ
อืมอืม
อืม
ดีเพิ่น
ขนาดเราจอดเติมปั๊มตั้งสามปั๊มอะ ยังเติมบ่เข้าอะก็ส่ำเก่า เราคิดว่าต้องเปลี่ยน
อืม เปลี่ยนนะเพิ่นอยากเปลี่ยนโดนละ
อืม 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 เพิ่นดีแม่ยะเนี่ย
สามปีแล้วเขาว่า
แม่แม่ย่านางดีเนาะ สิรั่วอยู่ไสก็ช่าง
พ่อเขาว่ายางยางหนาสามปีแล้ว
ก็ต้อง อืมอืมแม่นตั้งแต่เราเปลี่ยนมาจากบ้าน เราเราเราเปลี่ยนเออจ้ะ
อืมพ่อไปเปลี่ยนอยู่หั่น ร้านนั้นถอดทั้งหน้าทั้งหลัง
จ้ะ โอเคนะแม่เนาะ กินปลาดิบ สู่พี่น้องเบิ่งแต่ว่าอาจสิ น้ำจิ้มอาจสิบ่ work วาซาบิอาจสิบ่ work เท่าใด
แซ่บแต่มันบ่ขึ้นแห้งปานใด
จ้ะมันคือบ่ขึ้นแรงปานใดเนาะ
เพราะว่ามันบ่อันนี้ แต่
แม่ซื้อโชยุมาผิด
อืม
มื้อเช้าแม่เลยว่ามีอยู่ก็เลยบ่ได้
อืม ลืมว่ามื้อเช้าแม่ซื้อมาใส่โจ๊ก
อืม จ้ะ โอเคครับขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแม่มะลิครัวบ้านเนาะฝากกด
กินแบบบ้านๆเฮาล่ะพี่น้อง
กดไลค์กดไลค์นำเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์
กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ โอเคครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง